สวัสดีค่ะ นางสาว Natchanan Aitsaro ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องกระสือนะคะ ผีกระสือเชื่อกันว่าสิงอยู่ในตัวของผู้หญิงโดยเฉพาะคนแก่ ชอบรับประทานของสดของคาว มักออกหากินเวลากลางคืน ไปแต่หัว หัวใจและไส้เครื่องใน ส่วนล่างจะทิ้งไว้อยู่ที่บ้าน เวลาไปจะเห็นเป็นแสงกลมๆดวงไฟสีเขียวหรือแดง ใครที่คลอดลูกใหม่กลิ่นของคาวสดของเลือดที่คลอดออกมา จะชักนำพาของผีกระสือมากินของเน่าของเสียที่เด็กทารกขับถ่ายออกมา ชาวบ้านจึงมักเอาหนามหรือลวดหนามมากั้นไว้ใต้ถุนบ้าน เพื่อไม่ให้ผีกระสือเข้ามา เชื่อกันว่าผีกระสือมักกลัวหนามเกี่ยวไส้ของมัน วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย